อ่าขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
หยอกหยอกเฮ้ยมีป๊อกกี้ด้วย
ผมว่าเขาแท็บได้แน่เลย
เฮ้ยหัวโล้นเฮ้ยเฮ้ยทำอะไร
หัวโล้น
เฮ้ยหัวเอามือลงมา โอ้ เฮ้ย
เขาเอื้อมสุดแขนยังไม่เข้าปากคุณเลยเนี่ย
เอาเหรอเอาเหรอนึกว่ามันเข้าไปแล้วอ่ะเฮ้ย
เราต้องเดินเข้า
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อะไร
ไม่เขาขโมยจูบแรกคุณไปแล้ว
โอ้ my god
โอ้ยเฮ้ยแล้วมาโชว์หัวแบบนั้นแล้วเปิดหน้าผากให้ดูทำไม กดไลค์กดไลค์ เฮ้ยน่ารักอ่ะ
แต่ว่า
ไหนยืนยืนไอติม
ว่าจะทำยังไม่ถึงยืนได้แค่นี้
เดี๋ยวจะเข้าปากแล้ว
แต่มันไม่ถึงอ่ะ
มันทำอะไรได้บ้างอ่ะเอฟเฟกต์อ่ะ
เอฟเฟกต์เหรอไม่รู้อ่ะรู้แค่ว่ามันกินไอติมได้
แต่เรากดดิเรากดดิ เอ้ยน่ารักอันเมื่อกี้เอาเกี้
อันไหนอันไหนอ่ะ
เล่นกับพี่หน่อยพี่เจอพี่อ่ะติมเป้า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 
อ๋อติมติมเป้า
ไปนู่นแล้ว
ติมติมเป้าติมเป้า
กิน
ก้มมาก้มมา ทำเสียงกินด้วยทำเสียงกินด้วยทำเสียงกินด้วย
อ่าอ่างอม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 เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เขายังไม่เลิกไล่กันอีกเหรอนึกว่าชินแล้วอ่ะ
นึกว่าชินแล้วอ่ะ
เอ้า อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ
มากันเต็มเลย
สวัสดีครับ
อะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
ผมไม่ได้พามาเลย
โอ้โห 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 อย่างวะเนี่ยแมวช่วยด้วยแมวช่วยด้วย
มานี่สิมานี่สิเย็นนะถ้าจะคุยกับ BigKyWay ต่อแถวนะใจเย็นนะ
เฮ้ย
ฟังจะคุยกับ BigKyWay ต่อแถวไปต่อแถว
เฮ้ยไม่ใช่ บี เอ็น เค
ต่อแถวต่อแถวใจเย็นคนแรกคนแรกมาพี่แกงไปพี่แกงอ่ะพี่แกงจะคุยกับเขา
อะ
เจ็ดวินะ
คนนางอย่าง
เจ็ดวิด้วยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะเร็ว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 
เรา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 
อะไรวะ
ไล่ไล่ออกไล่ออกไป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 เอาคนใหม่คนใหม่อ่ะอ่ะ
อ่ะอ่ะถาม
เอา
ผมอยากถามมานานแล้วพี่ครับส้มตำร้านไหนอร่อยบ้างอ่ะ
ฮะส้มตำส้มตำเหรอไม่รู้ดิมันก็ตำไม่เหมือนกันน่ะ
ไม่ผมอยากปกติเขาส้มตำเขาใส่อะไรบ้างนะมะละกอใช่ไหมบ้านผมใส่นั้นน่ะมะม่วง
นี่นี่
ก็เป็นตำมะม่วงไง
ไปไม่จำเป็นต้องใส่มะนาวก็เปรี้ยวแล้วอ่ะมะละกอมั่ง
คนต่อไปคนต่อไป
กิเว
ครับ
จับมือหน่อยครับเจ็ดวิ
จับมือจับมือจับมืออ่าจับมือ จับตั้งแต่แบบเนี้ยไม่ได้ใส่แว่น
อันนี้โดนแล้วเหรออันนี้โดนมือแล้วใช่ไหม
ใช่ เกิดเรื่องอะไรขึ้นผมไม่รู้เรื่องเลย
เมียว
ผมจะมาเพลงหน่อย
ถามอะไรฮะ
ขออะไรบางอย่างได้ไหมครับ
ได้ครับ
ลูกไข่ผมหน่อยนี่
ที่ถาม
นี่ไงคำขอเล็กๆน้อยๆจากทางบ้าน
ไม่ได้ใส่ วี อาร์ พูดไม่ได้
สักนิดหนึ่งขอขอขอสัมผัสโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยดูเสียงดิ
จบแล้ว
แอนตาโร่อย่าคิดสั้นนะอย่าโดดลงมา
มึงกวนส้นตีนเหรอ
แล้วทำไมต้องทำเสียงแบบนั้นน่ะ
ลุงเสียงก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ลุงอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ลุงยุงยุงยุง
ยุงลุงไม่ใช่ยุง
ลุงร้อยสามแล้วนะ
อะ
โอ้โห
แต่ลุงยังเหมือนเด็กทารกอยู่เลยนะ
โอ้อันนี้ลุงไปศัลยกรรมมาเนี่ย
ศัลยกรรม
โอ้โหศัลยกรรม
ลุงศัลยกรรมหมอไหนเนี่ย
หน้าปากซอยครับ
หน้าปากซอยยอดเลยลุงนี่นายเป็นแท็บเหรอไมกี้
แต่ว่านี่เป็นแถบนะแต่ที่นี่จัง
เฮ้ยหลานสอนลุงทำแถบหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยลุงอย่าเลยลุง ลุงอย่าเลยโอ้โห เสียงลุงนี่ไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้เป็นแถบหนูเป็นผู้หญิง
ลุงเนี่ยสัตว์เลี้ยงผมหมาขาว
หมาขาว
รู้จักหมาขาว
เฮ้ยหลานรู้ไหมหลานเป็นใคร
หมาขาวหมอไปหาลุงดิเฮ้ยเออ